สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถ mslaz ของผมนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ยังน่าใช้อยู่หรือเปล่านะครับ คันนี้ของผมจะเป็นปี สองพันสิบหก นะครับ กี่ปีแล้วอ่ะ จนถึงปัจจุบันวันนี้ที่ถ่ายคลิปก็ หก ปีแล้วนะครับ จะเป็นตัวแรกๆเลย ก็คือใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ใช้มาเรื่อยเลย ยังไม่เคยเปลี่ยนคันนะครับ ก็จนถึงปัจจุบันนี้ ก็สภาพยังโอเค ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ แต่ก็มีอะไหล่บางชิ้นส่วนที่ผมได้ทำการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วนะครับ เช่น พวกกระจกเนาะ แล้วก็พวกตูดสั้นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็พวกคอท่อนะ ผมก็เปลี่ยนตามอายุการใช้งานมันเนาะ เพราะว่ามันเสื่อมสภาพไป แต่ว่าท้ายสั้นที่เปลี่ยนไปเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันแตกหักหรือว่าพังนะ มันเปลี่ยนเพราะว่าเพื่อความสวยงามแล้วก็ความเท่นั่นเองเนาะ แล้วก็กระจกปลายแฮนด์ก็เช่นเดียวกัน กระจกเดิมก็ยังอยู่นะครับ ผมก็ใส่ที่อุดรูไว้นะครับ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งนะครับ เราจะเก็บปรับสภาพเดิมๆนะ เราก็ทำได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เวลาผมใช้งานผมก็ใส่ปลายแฮนด์เท่ๆไปก่อนเลยนะครับ สำหรับการขับขี่จะพูดยังไงดี ถามว่าแรงไหม ตอนนี้สำหรับตัวผมก็คือว่ายังแรงอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าก็ไม่ได้เอาไปแข่งกับใคร เวลาขี่ขึ้นสายใหญ่หรือว่าทางตรงๆเรียบๆอย่างเงี้ย ก็ถึงแบบจะบิดแรงๆทีนึง แต่ว่าก็ไม่แรงมาก เพราะว่าผมขี่รถไม่เกินร้อยอยู่แล้ว ผมเคยบิดแรงสุดก็แค่ร้อยเดียว เคยอัดจมปอกไป สองสาม ครั้ง เดือนนึงก็จะอัดจมปอกครั้งหนึ่งอันเนี้ย เพื่อให้ท่อมันโล่ง ให้เครื่องมันได้ทำงานเต็มที่บ้างนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะ สำหรับข้อเสียก็คือผมเคยจอด แบบว่าไม่ได้สตาร์ท ไม่ได้เคลื่อนย้ายรถเลยนะ ประมาณ เก้า วัน แล้วก็มาขี่อีกทีนึง ผลที่ได้ก็คือเนี่ย ตรงช่วงเบรกหน้าตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ ตรงช่วงเบรกหน้าตรงเนี้ย มันเหมือนกับลูก ลูกยางปั๊มเบรกหน้า มันเหมือนกับมันไม่คลายตัวนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะหลวมๆหน่อย แต่ว่าพอเอามาขี่ได้สักพักนึงเหมือนน้ำมันมันคลายตัวเต็มที่อ่ะ มันก็กลับสู่สภาพเดิม แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันจะสตาร์ทยาก ไม่รู้ว่าเป็นด้วยเพราะอะไร จอดประมาณ เก้า วันอย่างที่ผมเคยบอกไป จะสตาร์ทยากมาก แต่ถ้าปกติขี่ทุกวัน สตาร์ท ชึดเดียวคือเครื่องติดเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าจอดหลายวันก็คือว่า บางทีมีถึงสี่ชุดอะ เครื่องถึงจะติดนะครับ ส่วนหลักๆที่ สัมผัสกับพื้นนะ ที่เปลี่ยนเป็นชิ้นใหญ่ๆ ราคาแพงๆเลยก็คือจะเป็นยางหน้ากับยางหลัง อันนี้ผม เปลี่ยนของศูนย์นะ ของ ไอ อาร์ ซี เลยจะบอกว่าก็ทนมาก ดูดิ ใช้มาก็ อันนี้ก็ปีกว่านะ เปลี่ยนมารถก็ขี่ทุกวันเลยครับ วันละหลายๆโลนะ ช่วงนี้ก็ดอกก็ยัง ดูดีอยู่เหมือนเดิมนะ แล้วก็ยางหน้าครับ แต่ว่ายางหน้าก็จะเปลี่ยนก่อน ยางหน้านี่จะเปลี่ยนก่อนยางหลังก็ประมาณ สองเดือนนะ แต่ดอกก็ยังดีอยู่ แต่ว่าที่มันจะกินมากๆเลยก็คือ ยางหลังนั่นแหละที่จะ ทำงานหนักนะครับ เดี๋ยวผมว่าพาดูรอบคันก่อนนะครับว่า รูปโฉมมันยัง ทันสมัยอยู่นะครับ ยังไม่ตกรุ่นหรือว่าล้าหลังอะไรมากมายนะครับ ก็ยัง เทียบเท่ากับรถรุ่นใหม่ๆได้อยู่นะครับ รูปทรงมันก็ยังโอเคอยู่เลย ผมก็ ไม่เปลี่ยนแล้ว ผมก็ตั้งใจนะครับ จะใช้ M mslaz เนี่ย ไปยันเขาไม่ไหวอะ ไปยันเขาปลูกสะระแหน่เลยก็ว่าได้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ที่เคย ทำคลิปรีวิวไปนะครับ ก็เป็นที่หนีบโทรศัพท์ครับ ผมเห็นว่ามันสวยดีแล้วก็เข้ากับสีแฮนด์รถด้วยนะครับ ก็ หมุนปรับทิศทางได้ พวกชุดสีมันก็จะมี ลอกล่อนบ้างนะครับ แล้วก็ จะมีแบบเป็นรอยขนแมวอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ สำหรับติ๊กเกอร์กันถัง หรือว่ากันรอยอย่างเงี้ย มันก็ยังคงอยู่แต่ว่ามันก็แปะมาหลายปีอ่ะ มันก็จะมีนะครับ ลอกลอกล่อนบ้างเนาะ ผมก็ยอมรับได้ ส่วนเบาะ ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนหลายรอบแล้ว ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักทีหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังนิ่มอยู่ แต่ว่าเพียงแค่ว่า ลายเบาะที่จะยึดก้นเราอะไม่ให้ ลื่นถลายไปมาอย่างเงี้ย เขาไม่มีแล้วไง เขาลบไปหมดแล้ว ตอนนี้เบาะก็จะเรียบๆไปเลย ส่วนชิ้นนี้ ที่กันความร้อนท่อของผมก็คือว่าที่พ่นทำสีไป ตามคลิปจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เกือบจะสองปีนะครับ ก็ได้ลอกล่อนแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่ได้พ่นแลกเกอร์เคลือบไง เดี๋ยวครั้งใหม่ เดี๋ยวรอว่างก่อนเนาะก็จะ พ่นสีใหม่นะครับ แล้วก็จะเอาแลกเกอร์พ่นเคลือบทับด้วยเพื่อที่จะให้สีเขาติดคงทนนะครับ โดยรวมก็ ยังน่าใช้อยู่ครับ แต่ก็ เหมือนกับว่าจะไม่ค่อยมีคน ขี่ให้เห็นกัน บนท้องถนนสักเท่าไหร่นะครับสำหรับแถวบ้านผม แต่ว่าที่อื่นหรือว่า แถวอื่นอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะว่าเขายังขี่ยังใช้กันอยู่เยอะหรือเปล่า แต่ก็ ในกลุ่มก็ยังมีคนเล่นกันอยู่หลายคนนะครับ แต่ก็เห็นคน ประกาศขายหรือว่าโพสต์ขายกันก็หลายคนนะครับ ก็ราคาไม่แรง จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น หรือว่าแล้วแต่สภาพนะครับ แล้วก็แล้วแต่ปีด้วย ผมเห็นในกลุ่มเขาจะโพสต์กันว่ามันจะมีปัญหาเรื่อง แผ่นชาร์จใช่ไหม แล้วก็พวกกินน้ำมันเครื่อง ของผมก็เจอปัญหานี้เหมือนกันครับ ของผมจะเจอปัญหาเรื่อง กินน้ำมันเครื่อง เพราะว่าเคยถ่ายมา โหแบบตกใจอะน้ำมันเครื่องแบบจากลิตรนึงใช่ไหมพันซีซีที่เราแบบเติมเข้าไปอย่างเงี้ย ผมใช้ไปสามเดือน ถ่ายออกมา โอ้โห หายไปครึ่งอะ สำหรับเพื่อนผมตอนนั้นที่เขายังใช้รถรุ่น mslaz รุ่นเดียวกันอยู่นะครับ ซึ่งเป็นปีเดียวกันแล้วก็สีเดียวกันด้วย แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ขี่ mslaz แล้ว เขาไปขี่ แกนฟิลาโน่แล้วนะครับ เพราะว่า เขาชอบรถที่ขี่สบายๆไง ตอนนั้นเขา จะไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องประมาณ แปดเดือนมั้ง ลูกติดเลยอ่ะ ขี่ไปอ่ะ นะครับ แล้วก็เอาไปผ่าที่ศูนย์นะโอ้โห ก็หลายตังค์อยู่นะ ตอนนั้นผมก็ เกิดเหตุการณ์เดียวกัน แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องประมาณสามเดือนได้แล้ว ขี่ไปกำลังจะขี่ขึ้นสะพานอย่างเงี้ย ก็ขี่ไปปกตินะ อยู่ๆรถก็กระชากดับพึบไปเลย บนสะพานอย่างเงี้ย คนมองเต็มเลยเว้ย แล้วรถยนต์ที่ตามตูดมาก็เหมือนกับจะงงๆ แล้วก็เปิด เปิดแต่เหมือนกับไล่อะ ไปดิ ไปดิ ประมาณเนี้ยเออ ผมก็ตกใจแล้วคิดว่าเอาแล้ว รถลูกติดไปแล้ว ตกใจมากเลย ก็เลย กำคลัตช์แล้วก็รีบใส่รถลงมาที่สะพาน แล้วสตาร์ทยังไงก็ เนี่ย ผมปิดกุญแจแล้วก็สตาร์ทอะ ไม่มีแอะ ไม่มีอะไรเลยนะ ก็คือนิ่งไปเลย อาการเหมือนรถลูกติดแบบ คิดในใจว่า เอาแล้วรถกูไปแล้ว แล้วก็ พอดีเพื่อนขี่ตามตูดไปด้วย ก็เลยลองให้เพื่อน ดันตูดดูแล้วผมก็ใส่เกียร์ โอ้ย ติด ก็เลยโล่งใจ ตอนนี้ของผมสภาพก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่อยากได้เพิ่มก็คือ อยากจะซื้อชิลมาใส่เพิ่มนะครับ เพราะว่าหน้ากากตรงเนี้ย <coughs> เนี่ยดูดิ มันเหมือนกับมันจะเป็นรอยแล้วก็มันจะขึ้นฝ้า เป็นเหมือนกับพลาสติกเสื่อมอายุแล้วอะครับ เพราะว่าผมเห็นใน เว็บอย่างเงี้ยเขาจะมีขายแบบ ชิลพร้อมกับหน้ากากตรงเนี้ย เราซื้อมาแล้วก็ถอดน็อตสองตัวเนี้ย แล้วก็ดึงอันนี้ออกมาแล้วก็ใส่ไปได้เลย ผมว่าใส่ชิลก็มีข้อดีนะ เวลาเรา ขี่รถตากฝนอย่างเงี้ย แบบว่าละอองน้ำฝนนะมันจะไม่ หยดมาใส่หน้าจอเรา เยอะมาก แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดเดิมๆเนี่ย เวลาฝนตกอะ เนี่ย หน้าจอตรงเนี้ย น้ำแบบเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอะ ก็คือเต็มเลยนั่นแหละ โอเคครับ วันนี้ก็ จะมาบอกสรุปคลิปเลยแล้วกันว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะ mslaz เนี่ยที่ผมใช้อยู่ ก็ยังน่าขี่ น่าใช้อยู่เหมือนเดิม ในทุกๆปีนะครับ ไม่ว่าจะปีไหนๆ อันนี้สำหรับตัวผมนะ แต่ว่าสำหรับคนอื่นเขาก็อาจจะอยากได้รถปีที่ใหม่กว่า แล้วก็สดกว่านะครับ แล้วก็อาจจะประหยัดน้ำมันกว่านะครับ ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์หรือว่าแล้วแต่ความชอบของตัวบุคคลเนาะ แต่ว่าสำหรับผมก็คือว่า ชอบรถรุ่นนี้มากนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเคย ใช้งานรถมอเตอร์ไซค์มานะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นคลิกอ่ะ แล้วก็จะเป็นเวฟ นะ ผม แล้วก็มาใช้คันนี้ ผมชอบ คันนี้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า ขี่แล้วแบบเหมือนกับติดมือดีนะ แล้วก็ มีความรู้สึกในใจตัวเองว่าเวลาขี่เราจะรู้สึกว่า เรามีความเท่นิดๆ ถึงจะเท่ไม่มากก็เถอะ อ่า <laughs> โอเคครับ ยังไงทุกคนครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมา รีวิวรถให้ดูอีกแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ใช้งานเรื่อยๆ หลายๆปีไปแล้วมีข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับ บาย